พลังใจสู่ความสำเร็จ นโปเลียนฮิลล์ อี พี สอง สวัสดีครับทุกคน มาต่อกันกับ อี พี สอง นะครับ พอดีโอป้าเนี่ยไปสอนที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยเพิ่งได้มีเวลามาทำ อี พี สอง นะครับ มาต่อกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง พลังของการใช้วาทะชักจูงไปในทางที่ดี จะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการจำแนก และได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต เป็นพลังมากมายอันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ให้กลายเป็นโอกาสที่น่าพึงปรารถนา และร่ำรวยมากขึ้น พลังประการนี้สามารถช่วยให้คุณค้นพบตัวเองได้ดีขึ้น แม้ยามที่คุณคิดว่าได้ใช้ความพยายามอย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม ทัศนคติที่มุ่งมั่นไปในทางที่ดีจะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จทั้งหมด การจะก้าวไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปนั้น จะต้องเริ่มจากพิจารณาไตร่ตรองนิสัยการคิดของคุณซะก่อน ทัศนคติทางภูมิปัญญาจะเป็นตัวตัดสินปฏิกิริยาตอบสนองของคุณต่อสถานการณ์ทั้งหมดว่าควรจะเห็นด้วยหรือว่าปฏิเสธ เราสามารถเลือกทางเลือกเป็นของตัวเราเองได้ บางคนเลือกว่าฉันจะรู้จักพลังของตัวฉันเอง รู้จักจิตใจตัวเอง รู้จักมีความสุข รู้จักใช้ รู้จักบงการอย่างระมัดระวัง ไม่เบียดบังสิทธิผู้อื่น มีเมตตา แต่บางคนทำอะไรก็ตามก็มักจะมีข้ออ้าง ข้อแก้ตัว ขี้บ่น ลงโทษ กล่าวโทษคนอื่น และใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตพวกเขาก็โทษทั้งหมดเลย การที่คุณจะเข้าควบคุมและสร้างทางเลือกให้กับชีวิตของตัวคุณเอง จงเข้าใจก่อนว่าจิตใจของเรานะครับ เป็นสิ่งเดียวที่เราเนี่ยควบคุมได้ ไม่ว่าเราเนี่ยอยากจะควบคุมมัน หรืออยากจะแบ่งให้คนอื่นเนี่ยควบคุม จำไว้เลยว่าถ้าปราศจากการควบคุมแล้ว จิตใจของเราจะหมดพลังอำนาจ เพราะมันไม่มีผู้บงการ ถ้าเราควบคุมจิตใจให้ดี ออกกำลังกาย ใช้งาน และชี้นำทาง จิตใจก็ย่อมมีพลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกจิตใจ เราไม่ฝึกให้มันเนี่ยทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ คนส่วนใหญ่อยู่เฉย ไร้ปฏิกิริยากับจิตใจ สถานการณ์จะเป็นเชิงบวกหรือว่าลบ ย่อมขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนอง ผ่านการควบคุมของจิตใจ คนฉลาดจะตอบโต้อย่างมีสัญชาตญาณของการเลือก คือเป็นผู้เลือก เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองในสถานการณ์นั้น เลือกที่จะโต้ตอบอย่างมีสติมากกว่าที่จะไม่มีสติ มีจุดมุ่งหมายและตอบโต้ด้วยกิริยาเหมาะสม และนี่ก็คือการเอาชนะสถานการณ์โดยแท้ ผู้ที่มีความคิดในแง่ดีจะเลือกทางเลือกอันนี้อย่างมีสติ และมองโลกในแง่ดีตามความเป็นจริง ความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายก็คือ ผลมาจากการที่คุณควบคุมจิตใจของตัวเอง การหมั่นฝึกฝนจะทำให้ควบคุมจิตใจตัวเองเอาไว้ได้ แม้ในครั้งที่มีสถานการณ์คับขัน เราก็ยังมีสิทธิ์จะคิดในแง่ดีได้ ในสถานการณ์ที่โชคร้ายก็อาจจะมีโชคดีในนั้นอยู่เสมอ คนที่เขามีสติก็จะคิดแบบนี้ เวลาที่คุณได้ค้นพบสถานการณ์เลวร้ายอะไรก็ตาม คุณกลืนมันเข้าไป หรือว่ายอมให้ความอับโชคเนี่ยเข้ามาหาคุณ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีทัศนคติในแง่ลบ อะไรๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นลบไปหมดจริงไหมครับ แต่คุณสามารถมีทางเลือกได้แม้จะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณสามารถตัดสินได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร จงฝึกนิสัยการใช้สมองของคุณ ต่อทุกประสบการณ์จะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ แต่มันจะดีกับคุณเสมอก็คือมีทางออก ข้อสอง ทัศนคติในแง่ดีที่เป็นเชิงบวก เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหามาได้ด้วยวิธีใดยกเว้นแต่คุณจะสร้างมันขึ้นมาทีละขั้นทีละตอน ผ่านทางการใช้สติปัญญาในการตัดสินใจของคุณเอง สิ่งแรกในการที่คุณจะวางทัศนคติเชิงบวกให้เป็นรูปเป็นร่าง ก็คือสร้างนิสัยการก้าวต่อไปอย่างมาดมั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้อสาม เมื่อคุณเริ่มติดตั้งทัศนคติเชิงบวกแล้ว ให้จัดตารางเวลาและวางแผนเพื่อให้ตัวเองบรรลุความสำเร็จด้วย ถ้าไม่มีแผนและความสำเร็จและเวลาก็ยากมากที่คุณจะประสบความสำเร็จ จงระบุว่ารายได้เท่าไหร่ที่คุณปรารถนา และระบุได้ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไร คุณอยากทำอะไรให้เกิดขึ้น ห้า ปีนับจากนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าไม่เกิดในเรื่องของการวางแผนและเวลา มันก็เป็นแค่ความฝันและความหวังเท่านั้น ข้อความของคุณเนี่ยควรจะบอกจำนวนรายได้ที่คุณคาดหวัง เป็นรายสัปดาห์ รายเดือน รายปี เขียนอธิบายถึงลักษณะบ้านแบบที่คุณอยากอาศัยอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาแปลนบ้านของสถาปนิกมาด้วย ติดกระดาษแผ่นนี้ไว้ ตรงจุดที่คุณมองเห็นได้ทุกวัน จดจำนวนเงินคร่าวๆที่คุณต้องการใช้ เขียนบรรยายสรรพคุณรถยี่ห้อที่คุณต้องการขับ ติดแคตตาล็อกรูปรถในฝันนี้เอาไว้ที่โต๊ะทำงานของคุณ ถ้าคุณยังไม่แต่งงาน ให้เขียนบรรยายถึงลักษณะคนที่คุณเนี่ยปรารถนาจะได้เป็นคู่ครอง เขียนนิสัยใจคอ หน้าตา ท่าทาง ทุกอย่างที่คุณอยากให้มีในตัวเขาคนนั้น ให้ทำรายการว่าคุณตั้งใจจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่คุณมีอยู่ในทุกๆวันอย่างไร คุณมีเวลาเฉลี่ย สาม ช่วง ช่วงละ แปด ชั่วโมง ช่วงหนึ่งใช้ไปกับการพักผ่อนนอนหลับ อีกช่วงใช้ในการทำงานทำธุรกิจ และอีกช่วงก็คือเวลาว่าง ทำอะไรก็ได้ตามชอบ จงเขียนบรรยายถึงงานอาชีพของคุณ ธุรกิจที่คุณทำ หรือว่าอาชีพที่คุณชอบ จากนั้นเลือกคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดที่คุณรู้จักในวงการ เอาสิ่งนี้เนี่ยขึ้นมาอาจจะเป็นภาพก็ได้ หรือว่าเขียนถึงพวกเขา จงกำหนดเวลาหนึ่งชั่วโมงจากในเวลาแปดชั่วโมงของเวลาว่างในทุกวัน สละให้กับการอ่านเพิ่มพูนความรู้ ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ หนังสือที่เลือกอ่านเนี่ยควรจะเกี่ยวกับอาชีพของคุณ หรือว่าช่วย support งานในอาชีพคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ประการสุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดคือ จงหมั่นสวดภาวนานึกขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า เหล่าเทวดาฟ้าดินอย่างน้อย วันละสองครั้งก่อนนอน ตอนค่ำและตอนตื่นนอนในตอนเช้า สำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสรรพสิ่งที่คุณหวังว่าจะได้รับในวันหน้า ขณะสวดมนต์ให้นึกถึงจุดมุ่งหมายเอาไว้ในใจ ขณะสวดมนต์ภาวนา นึกภาพไปได้ว่า เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว คุณจะยังคงมีความกตัญญูไม่รู้ลืม ข้อสี่ การสร้างทัศนคติในแง่ดีก็คือ การหาพรรคพวกที่ดี ผูกมิตรร่วมมือกับคนอื่น ผู้ที่มีทัศนคติเชิงบวกเหมือนกัน ดังคำกล่าวที่ว่า ผู้มีใจสงบย่อมอยู่กับผู้อื่นได้อย่างสงบ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้เหมาะควรตัดสินใจว่าตัวเองต้องการสิ่งใดในชีวิต หากทางเลือกของคุณอาจจะลำเค็ญกระทั่งจำเป็นต้องอาศัยแรงช่วยเหลือจากคนอื่น จึงจะทำสำเร็จได้ บุคคลผู้ประสบความสำเร็จมากขึ้น คือผู้ที่ค้นพบวิธีดึงดูดใจผู้อื่นให้มาทำงานร่วมกัน เพื่อว่าตนจะได้รับประโยชน์มากมายรวมไปถึงคนอื่นด้วย ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ผู้ซึ่งเคยเรียนหนังสืออย่างจริงจังนานๆแค่สามเดือน แต่เขาเลือกอาชีพซึ่งต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไฟฟ้า คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรม เขาแก้ปัญหานี้ด้วยการเกาะกลุ่มอยู่รายล้อมในหมู่ผู้รู้ ซึ่งสอนเขาในสิ่งที่เขาขาดไป เฮนรี่ ฟอร์ด ก้าวเข้ามาสู่ยุคทองของวงการรถยนต์ด้วยการคบค้ากับพันธมิตร และพวกเขาเนี่ยสามารถจัดหาสิ่งที่เฮนรี่ ฟอร์ดต้องการได้ในการผลิตรถยนต์ เขาได้พบคนเช่น พี่น้องตระกูลดอตซึ่งเก่งกาจในเรื่องของเครื่องยนต์กลไก คบหาสมาคมกับเจมส์ คูเซน ผู้มีเงินทองมากมาย อีกทั้งตัวเขาเองก็หาเงินได้จากที่อื่นมาสมทบในการทำธุรกิจด้วย ในการที่คุณเนี่ยจะผูกมิตรและมีพรรคพวกให้มั่นใจว่าสมาชิกในกลุ่มของคุณจะได้รับผลตอบแทนเหมาะสมกับการบริการและสิ่งที่พวกเขา support ให้กับคุณ ถ้าคุณพลาดในการมองข้ามสิ่งนี้ไป คนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคู่แข่งคุณขึ้นมาได้ แอนดรูว์ คาร์เนกีจ่ายเงินให้กับผู้รู้ใจ ชาญชวับ ด้วยเงินปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ บางครั้งในโอกาสนั้นเขาจ่ายเงินให้ถึง หนึ่งล้านเหรียญ เป็นโบนัสพิเศษตอนปลายปีสำหรับงานที่ชวับกระทำ มีคนถามว่าทำไมถึงต้องจ่ายให้กับชวับมากแค่นั้น เมื่อไม่ได้มีข้อตกลงกันอะไรไว้สักนิด คาร์เนกีตอบว่าไม่จำเป็นหรอก แต่ดีกว่าจะเสี่ยงให้เขาลาออกไปเป็นคู่แข่งกับผม เมื่อถูกซักถึงเหตุผลมากกว่านั้น คาร์เนกีจึงอธิบายเสริมว่า ผมจ่ายเขาปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี สำหรับสิ่งที่เขากระทำเป็นการส่วนตัว แล้วก็จ่ายจำนวนมากกว่านั้น เพื่อเป็นโบนัสให้เขาได้มีความกระตุ้นให้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการชักจูงให้ทำงานอย่างมีทัศนคติในแง่ดี ข้อห้า จงปลูกฝังให้ตัวเองมีนิสัยลงมือทำเพิ่มมากขึ้นอีกสักนิด จากค่าจ้างหรือว่าที่คนอื่นเขาคาดหวัง การสร้างนิสัยทำเพิ่มมากขึ้นอีกสักนิด คือการให้บริการที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับจากคุณ แต่นี่จะกลายเป็นเสน่ห์และเป็นที่ดึงดูดของมิตร ลูกค้า และผู้ให้ความสนับสนุนคุณในหลายๆทาง นิสัยการทำเพิ่มมากขึ้นอีกสักนิด มอบให้เพิ่มมากขึ้นอีกหน่อย และบริการให้ดียิ่งขึ้นไป สามารถส่งผลตอบแทนได้ในหลายรูปแบบก็คือจะสร้างความสะดุดใจอันน่าพึงพอใจ จากคนที่เขาเนี่ยอยากจะเข้ามาในธุรกิจของคุณ ผู้คนจะเปิดโอกาสให้กับคุณก้าวหน้าต่อไปได้ บ่อยครั้งที่ผลตอบแทนเข้ามาจากแหล่งคนที่ไม่คาดฝันมาก่อน ไม่ใช่จากคนที่คุณเคยช่วยเท่านั้น จากทุกๆอย่างเลย กฎของสิ่งตอบแทนจะเพิ่มพูนและใช้ได้สำหรับคุณ เมื่อคุณทำให้มากขึ้น ข้อ หก หากทัศนคติคุณเป็นไปในแง่ร้าย ถ้าคุณเอาแต่บ่นพร่ำจับผิดคนอื่น สิ่งนี้ย่อมจะมีผลกระทบกับทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะลงแรงทำมาก ทำน้อยก็ตาม ไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมกับคนที่มีจิตใจในแง่ร้าย ข้อ เจ็ด เน้นนิสัยการเติมเสริมความกระตือรือร้น เข้าไปในถ้อยคำวาจาและความตั้งใจของคุณ อิมสันกล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งยิ่งใหญ่ประการใดจะถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ หากปราศจากความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นเป็นพลังแม่เหล็ก ซึ่งสะดุดตาสะดุดผู้คน ดึงดูดผู้คนเข้ามา และผู้คนมากมายจะรู้ได้ถึงอิทธิพลนี้ มันเป็นกุญแจสำคัญในเทคนิคการโน้มน้าวใจของตัวคุณที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมา เราเกิดความกระตือรือร้นขึ้นมาได้ ด้วยการอัดฉีดความรู้สึกอันแรงกล้า เข้าไปผ่านคำพูดและความตั้งใจและการกระทำ ด้วยการคิดอย่างกระตือรือร้นเสมอ รวมทั้งแสดงออกมาด้วยอากัปกิริยาแบบเดียวกัน ข้อ แปด จงเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งใดก็ตามที่ใจคิดและเชื่อย่อมบรรลุความสำเร็จได้ เพราะว่าคนส่วนมากมักจะเอาความคิดมาสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเอง คนส่วนมากมักจะมีความกลัวมากกว่าความกล้าหาญ คุณจะต้องฝึกสะกดจิตตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันเป็นคนเก่ง ก้าวแรกและก้าวสำคัญที่สุดคือ ความมั่นใจ ที่จะทำให้คุณมีพลังชี้แนะกับตัวเอง ว่าสิ่งนี้มันเหมาะ มันควร และมันควรจะไปต่อ ข้อ เก้า คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน จึงจะมั่นใจได้ว่า คุณสามารถรักษาสมองให้มีทัศนคติในแง่ดีได้ ถ้าปราศจากการควบคุม คุณก็เหมือนกับคนที่ไร้ทิศทาง ข้อ สิบ คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ดีเจ็ดประการ และอารมณ์ร้ายเจ็ดประการ อารมณ์ดีเจ็ดประการได้แก่ ความรัก เซ็ก ความหวัง ความเชื่อมั่น ความกระตือรือร้น ความจงรักภักดีซื่อสัตย์ ความต้องการ อารมณ์ร้ายเจ็ดประการ ความกลัว ความริษยา ความชัง การแก้แค้น ความโลภ ความโกรธ ความงมงาย ข้อ สิบเอ็ด จงสร้างนิสัยในการทำใจให้วุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แล้วเนี่ยหลีกเลี่ยง เบี่ยงเบนจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ความคิดของคุณมีแนวโน้มจะผลิตสภาพแวดล้อมที่เข้ามาครอบงำใจคุณบ่อยที่สุด จงฝึกที่จะคิดถึงความรุ่งเรือง ความโชคดี และวางแผนเพื่อให้ได้มันมา จงเชื่อเถอะว่าต้องทำให้มันได้มันมา แล้วความคิดคุณเนี่ยจะชักนำพาคุณไปสู่ทิศทางที่คุณต้องการ ข้อ สิบสอง จงเปลี่ยนปัญหาทั้งหมดเป็นบทเรียน แล้วคุณจะสามารถไปต่อได้ด้วยความรู้สึกที่ดี ข้อ สิบสาม จงสร้างนิสัยสวดมนต์ภาวนา เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณพัฒนาทางจิต มีสมาธิ มีโฟกัสที่ดี มีใจสงบ เวลาคุณสวดมนต์ให้รู้สึกขอบคุณ ปิติยินดี และกตัญญู นั่นคืออิสรภาพในการพูดและการกระทำ ในสิทธิที่จะบงการตัวเอง ให้ทำสิ่งที่อยากทำและอยากคิด จงฝึกที่จะขอบคุณต่อเพื่อน ผู้คนมากมายที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ขอบคุณใครก็ตามที่มีสิทธิ์ในชีวิตคุณ ขอบคุณใครก็ตามที่ช่วยคุณเนี่ยได้ดิบได้ดี ขอบคุณต่อสุขภาพที่ดี ขอบคุณจิตใจอันฉับไวของคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ช่วยเกื้อกูลสนับสนุนคุณด้วย สรุปในช่วงท้าย จงฝึกตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก้าวไปหามันด้วยการวางแผน จงเลือกคบกับคนที่เขาให้ความร่วมมือกับคุณ สนับสนุนคุณ จงเรียนรู้ที่จะทำมากขึ้นอีกนิด จงเติมความกระตือรือร้นเข้าไปในวาจาและเจตนาของคุณ จงพัฒนาความสามารถในการเชื่อ จงบังคับ ขัดเกลาจิตใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง จงควบคุมนิสัยบงการความคิด จงเรียนรู้ที่จะแปลความอับโชคให้เป็นประโยชน์ จงสวดมนต์ให้เป็นนิสัย และพบกับบทถัดไป อี พี สาม ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ